เจริญสุขเจริญธรรมคุณโยมนะนะก็ตอนนี้นะหมาน้อยโยมนะแกถูกทิ้งก็ยัง <laughs> เอามาปล่อยทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะก็เอาลูกเนนเอาไปอาบน้ำแล้วก็นะตัวนี้ไปตกท่อมาโยมนะเปื้อนหน่อยนึงนะก็ดูแลกันไปคุณโยม ลูกหมานะสี่ตัวตัวผู้สองตัวเมียสองนะวัดหนองยาวใต้นะเออเขาเอาลูกสุนัขมาปล่อยคุณโยม อะอ่าไหนว่าสามอีกตัวหนึ่งละลูก
ตัวหนึ่งโยมเอาไปแล้วค่ะ
อ๋ออันนี้มาแบบมันตัวผู้หรือตัวเมีย ตรงนี้พอ ตรงนี้แหละ ตัวผู้ตัวเมีย ดูดิไหนตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย โอ้ย อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย โอ้ยอันนี้เอาไปรับเลี้ยงคนละตัวเลยนะเออ
ขอตัวหนึ่งครับขอตัวหนึ่ง
น่ะมันมีสามตัวไหนตัวหนึ่งไปเอามาดิไปเอาตัวขาวมาดิ
ขอตัวนี้
โอ้โห
เอาไป
โอ้
ข้างหลังข้างหลังนั่นน่ะ
นี่ ตัวนี้สีสวยหน่อย
มีคนเอามาปล่อยเหรอ
คนมาปล่อย
มีคนเอามาปล่อยเหรอ
โอ้
ขอตัวนี้ ตัวนี้ไม่ค่อยร้อง
ไหน
จะไปอาบน้ำแล้ว
โอ้ยนะแม่พามาเที่ยวงั้น ไอ้หมาเอ้ย แกถูกทิ้ง
เอาตัวนี้
มาตัวนี้
เออนะมีสี่ตัวใช่ไหมทีแรก
ใช่ค่ะโยมไปตัวหนึ่ง
เล็กตัว
ยอมไปแล้วตัวหนึ่งมี
อ๋อ
ผลตัวนี้
ตัวเมียสองตัวนะใครจะรับเลี้ยง มีตัวผู้ตัวผู้ขี้เหร่เขาเว้ยตัวนี้น่ารักหน่อยนี่นี่
ขอตัวนี้
ดูแลกันไป
หัวสั่น
โอ้โห แสดงว่าหิวจริงๆแหละ ขนาดเม็ดอันนี้ยังกินเว้ยนี่เราเม็ดมันใหญ่ไป มันหมาน้อย เออ เอาเอาอะไรมาล้าง ล้างนี่ก่อนลูก ไปล้างก่อน มันสกปรก เดี๋ยวจะมีเชื้อโรคหมามันจะไม่สบายลูก
นี
เดี๋ยวหมามันจะป่วยโอ้หิวโยมนะ
่ ผมขอตัวนี้นะ
อืม ถึงขนาดต้องกินเม็ดอันนี้นะ เนี่ย
พี่ป๊อปเอาตัวไหน
อันนี้เป็นเป็นอาหารของหมาโตโยม
ผมขอตัวนี้นะ
ตรงนั้นอันไหนตัวผู้ไหนตัวเมียมั้ง
แสดงว่าหิวนมจริงๆอะ
อันไหนตัวผู้ขอดูหำหน่อย
ไม่รู้เขามาปล่อยตั้งแต่เมื่อไหร่รู้เนี่ยโอ
ดูหำหน่อย นี่อันนี้ตัวผู้
้ เออแต่ตัวผู้เป็นตัวเมียอันนี้ก็ตัวเมีย
นี่ตัวเมีย
ตัวนี้สีสวย
เฮ้ย
อืมอันนี้เติ้ลเอาไปอาบน้ำมาแล้ว
อันนี้อันนี้พี่ใหญ่
เติ้ลชอบอืม
คนกลางคนเล็ก
อืมน่าสงสารจังกินลูกกิน กินลูกเอา กินได้เปล่านะมันเม็ดใหญ่เกินไปเว้ย
ผมว่าผมว่าจะเลี้ยงอยู่กลัวเขาจะไม่ให้เลี้ยง
โอ้ ย
กัดไม่ออกอะพี่มีฟัน
อ่า ตอนนี้กินนมแล้วเว้ย เออได้กินนมแล้วอ่าลุงเนนดูแลนะ เออคนละตัวเลยนี่
แย่เลย
นะตอนนี้กินนมคุณโยมนะนะลูกเนนกำลังให้กินนมนะคุณโยมก็มามีโยมมาปล่อยลูกปล่อยตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
มาคำหน่อย
ตั้งแต่เมื่อเช้า
เมื่อเช้า
มาคำหน่อย มาคำหน่อย
โอ้โหยังหิวหิวนมมะเนี่ย
อ้วนๆนะตัวนี้
อืมอ้วนเหมือนหนูแหละ
แต่เอาพี่เฟิร์สใหญ่มา
อืม
เปรียบเทียบกัน
อืมเด็กกินนมอืมระแวงระแวง
เป็นแฟนขี้อยู่
เอาไว้ในห้องก็ได้นะ
อยู่คนเดียว
ต้องหากรงมา
อืม
อย่างนี้ไม่ต้องถามมันในคนหรอก
อืม
เลี้ยงข้างล่างมันดีแล้ว
กินนม อื
เดี๋ยวโดนหมากัด
สงสารเอ้ย
ไอ้บื้อไม่กัด ไอ้บื้อให้มันเล่นแล้ว
ไอ้บืมจะคาบเล่นเลยดิเอากินแซ่บๆไปยัง
อืมมากมาก
อร่อย
กินลอง
เทหมดกองเลยเหรอ
แซ่บ
อือหือ
แล้วก็ให้แพะต่อ
อิ่มให้แล้วเหรอ กิน
อย่าตูด
ยังกินไม่ค่อยเป็นยังเล็กอยู่
นี่ก็นอนอย่างเดียวเลย กิน
เหมือนหัวใจเลยตรงนั้นเนี่ยมันโค้งอะ
เออหลังจากจับอาบน้ำมาที่เรียบร้อย เอาเช็ดดีด้วยโอ้ยมันเปียกนะนะ
ลูกชายผมไม่มีชื่อ
ดีๆมันหนาวนะ อ๋อ
ลูกชายผมไม่มีชื่อ
นะ
แล้วเราก็เอาเชือกมา
อันนี้ชื่อชื่อ จุ้มเหม่ง
จุ๊มเหม่ง
เออจุ้มเหม่งเออ
จุ๊มเหม่งมีควย
ขอใจฟู
เออ
จุ๊มเหม่ง
อันนี้ไอ้ไอ้ถ้วยฟู อันนี้ถ้วยฟูเอ
สวัสดีครับผมชื่อจุ๊มเหม่ง
อ ไอ้ถ้วยฟู ไอ้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้นะโอ้โหมันหนาวดู โอ้ยหนาวจังลูกเอ้ยโอ
มันสั่นยิกๆเลย
โอ้ตัวนี้ชื่อ้จุ๊มเหม่ง
นะ
จุ๊มเหม่งมีควย
จุ๊มเหม่ง ถ้วยฟู อันนี้ชื่ออะไรดีวะ
จุ๊มเหม่ง
ชื่อไอ้อ่า
จุ๊มเหม่งมีอะไร
ชื่ออะไรดีอ่ะ
ชื่ออะไร
นึกไม่ออก นึกไม่ออก
โกโก้
อ๋อ
โอ้โห
ชื่อชื่ออะไรดี
โกโก้โกโก้
อืม
นี่โกโก้
ชื่อกาแฟเนสเล่
จุ๊มเหม่ง
อันนี้ขอเล่นตะกอยแล้วกันนะ
เออ เราจะโอเล่ก็ได้ อืม
โอเลี้ยง
โอเลี้ยงโอเลี้ยง
โอเลี้ยง
นี่โอเลี้ยง
เออ
นี่เอาอันนี้โอเลี้ยง
เอออาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยถ่ายตอนแห้ง
นะน้ำแล้วหนาวเว้ยเอาเอาผ้าผ้าผ้าแห้งผมดีๆเติ้ลมันหนาวลูกมันหนาวโหนี่งดใหญ่เลยลูกเอ้ยเออภาระให้พระเนนแล้ว เออ ตาเอ๋ตาเอ๋เอ้ยนี่ก็หางกุดด้วย หางกุด <laughs> เปียกเลย ตกน้ำล่องน้ำมา ไหนวะไหนวะโอ้โอ้ยไปก่อนนะ บ๊ายบาย。